สวัสดีครับทุกคนเจอกันกับตี้อีกแล้วนะฮะวันนี้ไปกับตี้เราอยู่กันที่จังหวัดเพชรบูรณ์และณตอนนี้เราอยู่กันที่ห้างเทสโก้โลตัสนะฮะอย่างที่บอกว่ามาเพชรบูรณ์อากาศหนาวๆแบบนี้เราต้องขึ้นไปเขาค้อแน่นอนแต่อย่างที่บอกว่าอยู่กันที่ห้างเนาะพอดีเรามาซื้อของก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะวันนี้เราว่าเราจะทำหมูกระทะปิ้งย่างกันอ่าเดี๋ยวเราไปซื้ออะไรบ้างติดตามกันเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันอีกหนึ่งที่นะพี่น้องเราไปที่ไหนกันต่อ
ไปแมคโครค่ะ มันยังไม่พอสำหรับพวกเรา
เพราะ ใช่แล้วนะครับของมันไม่ครบนะมันมีบางอย่างที่เราอยากได้แต่ไม่มี
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปแมคโครกันต่อเลยครับ
ไปเลย
อ๋อเหรอ โอเคนะฮะเรามากับอีกหนึ่งสถานที่คือแมคโครของเพชรบูรณ์นะครับเมื่อกี้เราไปที่โลตัสแล้วของได้ไม่ครบเออมันมีบางอย่างที่มันไม่ครบอะไรอย่างเนี้ยเออเราก็มาซื้อเพิ่มเติมไอ้นี่เฮเข็มทองเมื่อกี้เหมือนที่นู่นไม่มีเนาะใช่แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้อะไรเพิ่มเติมนะครับ เอออันนี้เอาไปทำอะไรเอ่ย
เอาไปตำ
เอาไปทำ <laughs> เอาไปกินเฉยๆเนี่ยแหละเออ ค่อยเอาวันนี้ไปหั่นเอาเนาะ เดี๋ยวนะเอาถุง อันนี้น่าจะพอ โอเคเราได้ของจบแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่เดี๋ยวต่อไปเราก็ขึ้นสถานีต่อไปเลยที่เขาค้อ
ขอพอกันเล
รีสอร์ทชื่อว่า
ย
นึกไม่ออกเดี๋ยวไปดูแล้วกันโอเคครับ แล้วเราก็มาถึงที่พักของเราเรียบร้อยนะฮะบนเขาค้อนะครับผมนี่เลยด้านหลังของเรานี่นี่นี่เห็นปะเห็นปะเห็นปะ เดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปดูที่พักกันดีกว่าว่าคืนนี้เราจะนอนกันยังไงแล้วก็มีอะไรให้เราบ้างนะครับ
เราก็ถึงแล้วนะคะที่พักเขาค้อนะคะ วันนี้เราจะมาพักกันกับทีมงานของเรานะคะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภายในห้องนี้เป็นแบบไหนนะคะ ว่าน่ารักขนาดไหนเชิญค่ะ
ว้าว
เป็นไงบ้างคะนี่ค่ะ ทั้งหมดมันจะมีด้วยกันสองชั้นนะคะ
อ่า
ซึ่งชั้นล่างก็จะเป็นเตียง king size สองเตียงเลย ก็จะให้กับผู้ชายนะคะ นอนด้านล่างกัน
ครับ
ส่วนผู้หญิงก็เดี๋ยวเราไปดูข้างบนเนาะว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นชิวๆก็คงจะเป็นสำหรับคืนนี้
อ่า
ปาร์ตี้ของเรา มาค่ะ
ปาร์ตี้อมยิ้ม
อะไรนะจ๊ะ
ปาร์ตี้อมยิ้ม
ปาร์ตี้อมยิ้ม
<laughs>
คืออย่างนอก
อ่าวันนี้ก็จัดที่นอนให้
ค่ะ นี่ค่ะสำหรับที่นอนด้านบนนะคะ ก็คือเป็นศพของผู้หญิง ค่ะ ก็จะเป็นสปริงอะ
<laughs> สปริงที่ไหนมันไม่มีมันเป็นเบาะเลย
มันก็จะแน่นๆนิดนึงนะคะ อันนี้เราก็
ใช่
มันโอเคมากค่ะมันไฮโซมากเลย
อ่า ใช่ไหม
สวยงามมากเลย
อันนี้ก็เข้าไปนอนได้ถ้าใครนอนดิ้น
ค่ะ
<laughs> โอเคเราไปดูชั้นล่างกันดีกว่า
ถูมากๆ น่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันนะคะว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะ มีมุมตรงไหนเก๋ๆเนาะ นี่ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะมีมุม กาแฟถ้วยชามนะคะสำหรับที่ที่
อ่า
ที่ให้เราใช้กัน
สรุปเป็นเจ้าของรีสอร์ทใช่ไหม <laughs> รีวิวเหมือนขายรีสอร์ทเลยอันเนี้ย
อ่าด้านในก็ห้องน้ำก็โอเคนะคะ คือหนึ่งก็น่ารักเดียวเดียวใหม่ด้วย
โอเคไปเราไปดูด้านนอกดีกว่า
ใช่ค่ะ กิ๊บเก๋มากเลยบ้านหลังนี้ต้องมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลย เนาะ
ย้ำนะครับอันนี้เรามาพักนะไม่ใช่เจ้าของรีสอร์ทนะ <laughs> รีวิวให้เขาเต็มที่เลย
ก็ ก็มีหุ้นส่วนอยู่
<laughs> โอ้ยลมเย็นมาก
ลมเย็นมากเลย
อากาศกำลังดีเลยตอนนี้
นี่ก็จะเป็นมุมที่เราจะมาปาร์ตี้
นี่มีลานกว้างๆให้เราเลย
หมูทะหมูทะหมูทะกันค่ะ
ใช่ไหม คืนนี้แน่นอนหมูกระทะดูชุดกินหมูกระทะ
นะคะ สวยไหมคะ พร้อมค่ะ
เออ
พร้อมปาร์ตี้มากเลย
<laughs> ใช่แต่แต่
Welcome เขาค้อค่ะ
อากาศกำลังดีเลยเนาะ
ดีมากๆแนะนำนะ
นี่เย็นมาก
แนะนำนะ ช่วงนี้คือช่วงปลายปีเนาะเราก็แนะนำให้ทุกคนนะคะ เข้ามาพาครอบครัวหรือมาเพื่อนที่ออฟฟิศเนาะมาเที่ยวกันได้
ใช่เนาะไทยเที่ยวไทยเนาะตอนนี้เนาะ
เยี่ยมเลยค่ะ สุดยอดมากดูมุมนี้น่ารักมากเลย เราต้องมาเช็คอินมุมนี้นะคะ มุมนี้มันเป็นมุมแบบต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่
ต้องถ่ายเก๋ๆแล้วก็ถ่ายรูปบ้าน
เออ
ยอดมากเลยค่ะ แนะนำเลย
โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมอาหารกันดีกว่าเมื่อกี้เราซื้อของขึ้นกันมาอีกแล้ว ใช่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเมนูเย็นนี้เรามีอะไรบ้าง
บอกเขาไปแล้วไงหมูกระทะ
<laughs> เจอกันจ้ะ
<laughs> โอเค เออต้อนรับน้องกล้าวนะครับตบมือ
เย้ยินดีต้อนรับสู่รีสอร์ท
รีสอร์ทอะไร ไม่รู้จำชื่อไม่ได้จำชื่อไม่ได้สองรอบแล้วจำชื่อไม่ได้
รีสอร์ท
ชื่ออะไรวะรีสอร์ท
A
<laughs>
M K
ไม่ใช่
โอเคโอเค
เป็นแหล่งไม่ได้ตั้งชื่อ
อ่า
เอ็ม เคที่ไม่ได้แปลว่า
โอเค
เอ็ม เค Restaurant
อ่าโอเค
ไม่ได้ตั้งชื่อเลยค่ะเพิ่งสดๆจริงๆเลยค่ะเพิ่งเสร็จเมื่อต้นเดือนนี้เองค่ะรีสอร์ทแห่งนี้
เอ่อ
อืมค่ะ
โอเค เริ่มมาเลยต้อนรับน้องบิ๊กเย้
ยินดีต้อนรับสู่รีสอร์ท
รอบที่สาม
ไม่มี รอบที่สามสิบสี่
เปิด Google แป๊บหนึ่งจำไม่ได้จริงๆอืม
รอบที่สามก็จำชื่อไม่ได้
หันต่อไปอย่าพูดมากหันต่อไป ยังยังอีกอ่ะ
ยังพูดอีก
คนที่ห้าครับคนที่ห้าต้อนรับพี่ทศครับ
เย้ตบมือตบมือตบมือ
เย้ หกโมงเย็นมาถึงตอนหกโมงเย็นนะครับผมอ่า มาคนต่อไปนะครับน้องเจมส์ เฮ้หกโมงเย็นห้านาทีนะครับผมสิบแปดจุดห้านาทีแล้ว พี่ทศจำไว้นะพี่อ้อบอกว่าถ้าใครใครนอนอ่ะจะเอาน้ำสาด ดูที่นางคนแรกอ่ะ
ผมนี่แหละเดี๋ยวรีบกินแล้วรีบไปนอนก่อน
เอานี่ไงโอ้โหอุตส่าห์ขึ้นมาบนเขาค้อเนาะ
เนี่ยแอบไปนอนตลอดตอนที่อยู่ภูทับเบิกอ่ะ
เออ
ให้พี่โทษถ่ายวะเออให้พี่โทษถ่ายอะ
เอาแก้วกู
อ๋อแอบไปนอนเรียบร้อยแล้ว
อ้าวเหรอพี่ทศแอบนอนเหรอตอนภูทับเบิก ต้อนรับพี่ปอครับผม หกโมงครึ่งจ้ะ <laughs> นี่นะครับ คนเมืองมาก่อไฟ <laughs> เมืองเหนือนะไม่ใช่ไม่ใช่เมืองไม่ใช่เมืองอ่ะดูนะครับ ลองจับเวลาดูนะครับว่าเราไฟจะติดกี่นาที
เพราะเคยก่อครั้งที่แล้วไม่ติด
<laughs> ไม่ติด
มันต้องมีเชื้อไฟอ่ะ
เชื้อไฟน้ำมันเหรอ
ยาง
ยาง
ยางยางรถยนต์ไหม
พี่อ้อเอายางมาหน่อยที่คออ่ะ
ไฟแช็กก็ยังไม่ติดเลยแล้วภาษาอะไรจะก่อไฟ
<laughs>
ไฟแช็กไม่ติดอ่ะ
ผ่านไปสิบนาทีแล้วนะครับ <laughs> ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
ติดแล้วนั่นน่ะ
ยี่สิบนาทีผ่านไปนะครับยังอยู่เหมือนเดิม เฮ้ยติดจริงเหรอพี่อ้อ ทำเป็นเล่นไป
ใจเย็นใจเย็น
หืมเห็นไหม
เฮ้ย
เพื่อนผมโสดนะฮะ <laughs> โดนตีเลยบอกว่าบอกว่าโสดเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
เออรีวิวพี่อ้อดีกว่าเนาะ
เฮ้ย
หนังกรอบ มันหมูย่าง
แยมหิวอีกแล้วเหรอ
มันหมูย่างตรัง
นี่คือไม่เรียบร้อยใช่ไหม
ไม่เรียบร้อย
ไม่เรียบร้อย อร่อยอูมามิ
ขอแบบพองๆได้ไหมพอง
พองๆคือระเบิด โอเคนะฮะหมูกระทะเราพร้อมแล้วนะฮะตอนนี้โอ้โหจัดชุดใหญ่เลย กินกันให้ ฟินไปเลยไปฮะบรรยากาศ
สุดยอดเลยครับ
<laughs> เป็นใบ
ช้อนยำจังครับ
เต็มปากแล้วฮะ
เออเต็มปากแล้วฮะ
มะเร็งยังไม่ถามหาแล้วครับเมื่อคืน
<laughs> เขาเขาเขายังไม่เขายังไม่
ใครเป็นคนย่าง
ใครเป็นคนทำ
อืม
ก็ดีเออ
มันหนาวบอกให้ย้ายอยู่ข้างในจะคุยแจ้งแจ้งเลยเอาจริงๆเอาจริงๆใครใครนอนกูเอาน้ำสาดอ่ะเอาสิ
เอาจริงๆถ้า ถ้าย้ายเข้าไปอยู่ข้างในนะเราจะมากินตรงนี้เพื่อ
พูดเองนะ พูดเองนะ
ไปนอนอยู่โรงแรมเก่าไม่ต้องขี่รถขึ้นมาไกลขนาดนี้หรอก
มันหนาวเดี๋ยวก็เปิดแอร์ให้มันเย็นๆส
เออิ
เนาะ
เออเก่งนะจริงด้วย
เออ
เฮ้ยแยมจะกลายเป็น
ไม่อยู่
ตอนนี้
หิมะ
ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เหรอเออไม่ได้สระผมอ่ะก็บอกว่าให้ไว้สระผมอ่ะ
เช็คก่อนยี่สิบแปดองศา
ยี่สิบแปดจะบ้าเหรอยี่สิบแปด ไม่ใช่สิ
อ๋อตอนสิบแปด
สิบแปด
อ่าสิบแปดองศา
สิบแปดเหรอ
หนาวจริงเหรอพี่รถ
เออจริงว่ะ
แต่งตัวเหมือนติดลบแหม
กินเหล้าล้วนๆโอ้โหเริ่มร้อนแล้วเนี่ย
สิบแปดองศา
สิบแปดแล้วจ้า
โอ้สิบแปดจริงๆนะเนี่ยเขาค้อโอ้เล่นใหญ่ด้วยเอาเอาไป <laughs> ดูสิ
เอา
หมูกระทะหมดทำอะไรต่อนะอันนี้คือเมนูอะไรนะไข่ลวกไข่ลวกน้ำ
ไข่ ไข่ลวก
แล้ว
ดำ
ไข่ลวกน้ำดำ
เรารีบกินไง
ใช่
ไข่ดำ
จริงๆมันต้องกินตอนเย็น
ไข่ดำน้ำลวก <laughs>
ร้อนๆเฮ้ยเราขับรถไปซื้อหมูเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหมูในตู้เย็นในตู้เย็นเหลืออีกสองโลเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นโอ้ยอร่อยใช่ไหมเนี่ย จริงเหรอเป็นไงแยมอร่อยปะ
อร่อยค่ะ
ไม่มันมันกิน
จริงปะเนี่ย
เอ้า
ร้อนๆอย่างเงี้ยมันอร่อย
ช้อนอีฉันไปไหน
อ๋อ
มันเย็นแล้วไง
ใช่ไหม
ไม่มีไม่มีช้อนกลาง
ใช่
ด้วยด้วยด้วยอากาศมันหนาว
อยู่แล้วมีช้อนกลางฉันเอาตักไข่
เออ
<laughs> ช้อนอะไรอ่ะ
เธอสองคนกลางวันไม่กินข้าวไงพอตกเย็น
อันนี้ช้อนกลางใช่ไหม
กินกิน
ใช่
สวย
ไม่ใช่กินเสร็จแล้วแม่งเออถึงช่วงเวลากินแล้วไม่กิน
ก่อน
ใคร
เออมันอร่อยแล้ว
เออหิวไงใช่ไหมดูคุณแม่สิหนูไปละ
คุณแม่ไปนอนอุ้มท้องเหมือนมันท้องแบบประมาณแปดเก้าเดือน
<laughs>
นอนตะแคงนี่ไหลไปหมดเลยนะ
เอาแล้ววางไว้อย่างนั้นแหละ
ถึงพื้นแล้วเหรอ
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นท้องหรือจะเป็นอะไรน่ะ
แต่มันจะช็อตไหม
ดูไหมล่ะดูไหม
เริ่มยวม
ไม่เอาอ่ะ
ดูไหมโอ้โห
เออ อ่ะ เดี๋ยวลูกๆก็กินไปคุณพ่อคุณแม่ก็อ่ะ
เอาน้ำแข็งออกแม่
แม่
น้องน้องเอาถุงขยะ
ดูลูกดูแลลูกๆดีหรือเปล่าเนี่ย
เออเนี่ยต้องต้มไข่กินกันเองแล้วเนี่ย
นี่มาให้คุณปอฝั่งนี้เนาะ
ทำให้กินให้ขนาดนี้แล้ว
ถึงขนาดต้องต้มไข่แล้วเนี่ย
เออ
ก็แม่กินเร็วไงเห็นไหมลูกๆหิวแล้วตอนกลาง
เอาทำให้กินขนมไป
จริง
คืนน่ะ
เรียบร้อยแล้วนี่เออ
เออ
เนี่ยลูกหิวอีกแล้ว
แหน่
หิวก็กินเอาหมูมาแม่หมูมีหมูอยู่
หืม เย็นมาก
หมดแล้ว
เย็น
สรุปแม่ใส่แว่นกันแดดเพราะอะไรแพ้แสงเหรอ ตาเป็นต้อกระจก
ตายเป็นต้อกระจก
อยากแรดแม่บอก
จากแรก
เออ
ใส่แว่นแล้วแรดไหมพ่อ
พอไปเอาแว่นมาใส่บ้าง จะได้แรดเหมือนกันไง
จะมาแลกถึงฉันทำไมอ่ะ
เออใช่ไหมทำไมอ่ะ
พี่อ้อลอง
อะไรเนี่ย ต้องการอะไรจากฉันเหรอ
พี่อ้อลองเอาไมค์มาถือร้องเพลงดู
ทำไมเหรอ
แล้วพี่ทศก็ยืนจูบ
อ๋อเฮ้ยวันนี้พบปะในจอ
ดวงตาของฉันมันเขียวปิด โดนส้นตีนสะกิดที่เบ้าตาไม่ใช่เหรอ
อันนี้คือวิธีการทำอะไรนะ
เริ่ม หนึ่งสองสาม
ไข่ต้มน้ำดำ นี
ยังไม่เดือด
่
ไป
แป๊บนึงแป๊บนึง
ยังยังมัน
มันต้องคน
แป๊บ
น้ำมัน
ก่อนนะ
นึงอันนี้มันยังไม่นั่นเลยอันนี้มันยังไม่ไอ้นั้นเลยอ่ะมันไม่
ยังไม่ร้อนเท่านั้น ยังไม่ปิดเลย
จับตัวเลย
ไม่ต้องเอาฝาปิดเสร็จแล้วอ่ะพอมัน
มันต้อง
อ๋อเออเอาฝาปิด
เดือดปุ๊บเปิดฝาแล้วก็ตอกไข่ลงไป
อ่า
เอาใส่แบบธรรมดาเนี่ยตรงนี้
ว่าไง
เดี๋ยวนั้นกระจายใส่เลย เอามือลงไปด้วย
อันนี้คือเมนูแบบว่าที่มันเหลือเอาของทุกที่เหลือมาทุกอย่างมากินกัน
หมูต้ม ถูกต้อง
แล้วอร่อยมาก
เช้าแล้วอีกวันหนึ่ง
ใช่ อร่อยจริงๆ กินคู่กับอะไรนะ
กินคู่กับ
ปาปริก้า
กินคู่กับอะไรก็อร่อย
เอย
ไม่พูดชื่อยี่ห้อ
เออไม่พูดเยอะเออโอเคโอเค
ขอสปอนเซอร์ค่ะ
เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์
เอ้ย
ไหนเปิดเพลงเนี่ยขอเพลงหน่อย
<laughs> ผม
อันนี้ก็อร่อยนะคะ
อะไรนะโอ้อะไรเอ่ยฝากเขียวอะไรเอ่ย
ให้ชิม
นะครับไม่มีใครตื่น เลยครับ นะครับหลับต่อ เราไปดูคนข้างบนดีกว่า ขณะนี้เวลาตีสี่ครึ่ง ฝั่งผู้หญิง Good morning เราไม่ไปแล้ว <laughs> เออเหรอ อีกสองคนนะฮะ เฮ้ย พี่อ้อมไม่หายใจ อ๋อหายใจอยู่โอเค <laughs> นะฮะขอจะแต่งหน้าอีกครับ ลงมาเลย เดี๋ยวมีลงมาเลย <laughs> หมอกจะหายแล้วนะ <laughs> จะห้าโมงแล้วนะ <laughs> ยังไม่มีใครตื่นเลยนะฮะ <laughs> พี่โต๊ดอ่ะ พี่โต๊ดเป็นคนบอกอ่ะ
ไม่บอก
<laughs> วันหลังไม่มาแล้วนะ ถ้าจะนอนกันน่ะ <laughs> แต่ตัวเองยังนอนหลับอยู่เลย ยังไม่ตื่นเลย บอกคนอื่น จะไม่พาขึ้นมาแล้ว อึบเดียว เร็วอึบเดียว นี่ ถอดหัวไปเลยเมื่อคืน อึบเดียว ใช้เวลาในการปลุกประมาณสองชั่วโมงนะครับ <laughs> ผมตื่นแล้วตีสาม ตอนนี้ตีห้าแล้วยังไม่มีใครลุกเลย
ตีสาม
ไปบิ๊ก อึบเดียว <laughs> อึบเดียวบิ๊ก ไป นี่ตื่นแล้วนี่ ตื่นแล้วนี่ <laughs> ลุกเลยอึบเดียว ลุกเท่ากับตื่นเลยนะเนี่ย ก็ก้าวเธอมาเร็ว ดูความลีลานะฮะ
หนูเอาอันนี้ พี่เอาอะไร เอาอันนี้ พี่เอาอะไร นี่กี่ถุงคะ พี่เอาอะไรต้องพูดไหม
อืม
เอาอะไรต้องพูดอีก
เอาอย่างละชุดเอาชุดมา
หมายถึงว่าเอานี้อีกเหรอเดี๋ยวค่อยมาซื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เราถึงจุดชมวิวนะฮะ ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นหาอะไรกินกันก่อน โอ้ตอนแรกได้กาแฟไปแล้วนะครับ หนึ่งช็อต ใช่
มีมันปิ้งไหมคะ
นี่เหรอ
โอเค
เออ ได้ไปแล้วอีกหนึ่งชุดนะครับผม ตอนนี้อากาศประมาณ สิบสามองศา เวลาประมาณหกโมงเช้า คิดว่าไม่น่าจะมีหมอกนะ ดูจากข้างหลังแล้วอะไรเนี่ยไม่น่าจะมีหมอกอะไรเนี่ย เออ แต่ก็ไม่เป็นไรก็คือเหมือนได้มาสัมสัมผัสอากาศหนาว แต่หนาวจริงนะเนี่ย ขนาดผมยืนตรงนี้คือแบบ หนาวมากหนาวไหมเยม
หนาว
ไม่ไหว เห็นไหม ต้องใส่แมสเลยนะ ไม่งั้นฟันออกปากเลย เออ ผู้คุณพ่อกับคุณแม่ก็คืออยู่ในรถนะเออพ่ออ้อกับแม่ทศ เฮ้ยพ่ออ้อวะ พ่อทศกับแม่อ้อยังไม่ได้ลงมาเลยเออน่าจะอากาศหนาวคือเข้ากระดูกดำเลยเนี่ยเออ เย็นมากไหมอันนี้หนาวจริงๆอะไรเนี้ยนะช่วงนี้ก็คือเห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นแบบอากาศร้อนแล้วอะไรเนี้ยเออไม่รู้จะเป็นยังไงแต่วันนี้คือแบบ นะอ่ะเราดูข้างหลังเห็นปะ ไม่มีหมอกเลยเออ สัมผัส เร็วหมอกมาแล้ว เห็นไหม มองเห็นไหม <laughs> นั่นไงว้าว
โอ้
โอ้
ทำได้ยังไงเนี่ยทำหน้า
เราทำได้อย่างนี้เห็นหมอกขนาดนี้ต้องทำได้ยังไงเอ่ย
อีกนิดนึงเอาอีกคอยไลน์อีก
ข่อยนิดนึงใช่ไหมโอเค ได้ได้รอต่อไปเนาะเอออย่ามีความหวัง ไงบ้าง เราขับรถไปสักไกลดูวิวข้างหลัง <laughs> ฝั่งนี้สวยกว่าเออใช่ไหมอ่ะ คุณพ่อคุณแม่สวยไหม <laughs> เฮ้ยตรงนี้เออนั่นไงมีหมอกเห็นไหม เออมันมีอ่อนๆ อันนี้เรากลับมารีสอร์ทแล้วนะฮะ เดี๋ยว สักเก้าโมงสิบโมงเดี๋ยวเราไปพวกคาเฟ่แล้วก็แลนด์มาร์คของเขาค้อกันดีกว่านะครับเดี๋ยวกลับไปนอนก่อน โอเคครับเรามากันอีกหนึ่งสถานที่นะครับนั่นคือเขาเหลียงซานนะฮะเราไม่ได้อยู่กันที่ประเทศจีนนะครับเราอยู่กันที่เขาค้อนะครับผม อันนี้ ข้างบนข้างบนหมายถึงว่าได้เห็นข้างบนเออเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนยอดนี้ เขาบอกว่าเป็นคาเฟ่เป็นเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเพชรบูรณ์ที่แบบว่าต้องมาแล้วต้องมาเออนั่นแหละต้องมาแค่นั้นแหละ
นะคะใช้บัตรแลกกาแฟด้านบนนะคะ
อ๋ออันนี้เรามาซื้อคูปองกันด้านหน้านะครับแล้วก็ อันนี้อ๋อแลกเป็นอาหารข้างบนใช่ไหมครับ
แลกเป็นเจ้าเครื่องดื่มด้านบนค่ะ
อ๋อโอเคครับ
สองร้อยนะคะ
คือคูปองใช่ไหมอ่าคูปองจะเป็นหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวเราไปแลกคาเฟ่กันด้านบนโอเค ขึ้นมาบนรถนะฮะเรากำลังจะขึ้นไปข้างบนนะฮะพูดความรู้สึกก่อนก่อนที่จะขึ้นหน่อย
เสียวๆ
เสียวๆยังไม่ได้ไปเลยเสียวๆแล้วเหรอ <laughs> ใช่นะฮะ โอเคนะฮะ เราขึ้นมาอย่างปลอดภัยนะครับผม พี่อ้อฟันปลอมหลุดหรือเปล่า <laughs> อ่าแต่ไม่อยู่ใช่ไหมโอเคโอเค ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในบนเขาเหลียงซานกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอเคนะครับ คูปองที่เราได้มาเมื่อกี้ตอนลงนะ เอ้ยตอนตอนขึ้นนะฮะ เราก็นำมาแลก กาแฟตรงนี้เลยอาหารได้เลยนะฮะ เราขึ้นมาถึงบนยอดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไป หากาแฟชากันดีกว่า โอเคนะครับ มันก็คือคาเฟ่นะฮะ เป็นบรรยากาศแบบออกจีนๆหน่อยอะไรอย่างเนี้ย เออ เราไม่ต้องไปถึงประเทศจีนแล้วก็มีคาเฟ่แบบว่า สไตล์จีนได้นะครับ ผมว่าบรรยากาศข้างบนมันสวยมากเลย แต่ว่าเสียดายที่อุณหภูมิมันไม่ได้เย็น ผมว่าถ้าเย็นมันจะนั่งชิลยิ่งกว่านี้ได้อีกนะ อันนี้มันก็ยังร้อนๆอยู่นะฮะ ขนาดผมมาปลายปีแล้วนะฮะ แต่ว่าบรรยากาศข้างบนคือมุมถ่ายรูปนี่คือเยอะมาก เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากมาถ่ายจริงๆนะฮะ เปลี่ยนชุดได้เป็นสิบชุดเลย ได้หลายมุมเลยนะฮะ ก็ลองมาเที่ยวกันดูนะครับผม เดี๋ยวเราไปกันที่ถัดไปได้เลย บ๊ายบาย มากันอีกหนึ่งสถานที่นะครับผม ที่นี่ไม่มาไม่ได้นะฮะ มันคือแลนด์มาร์คของเขาค้อเลย นั่นก็คือ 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 วัดผาซ่อนแก้วนั่นเองนะฮะ ผมว่าหลายๆคนก็เคยมาแล้วนะฮะ แต่ผมก็หลายๆคนก็อาจจะยังไม่ได้มา เราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เออเป็นไงอากาศข้างบนเป็นไงบ้างตอนนี้
อากาศดีนะลมเย็น
เย็นสบาย
น่าจะประมาณสิบ ห้าองศาได้
เวอร์ไป <laughs> เวอร์ไปสิบห้าองศา
เข้าเวอร์ไปเหรอ <laughs> ช่วงเช้าไงเออ
เออ ประมาณยี่ห้าประมาณยี่ห้าอะไรมั้งก็เย็นๆอะไรเนี้ยบรรยากาศโดยรวมก็โอเคเพราะถ่ายรูปไปประมาณสองร้อยรูปแล้ว
ได้อยู่นะคะ ไปเรื่อยสองพันค่ะ
สองพันรูปอะไร
ตกเลยศูนย์ไปตัวนึง
เออนั่นแหละใช่
สวยมากค่ะ
มันมันคือ
อากาศดีที่นี่
ถ้าใครมาเขาค้อคือต้องมา
ใช่ค่ะต้องมามาไหว้ไหว้พระนะคะที่ผาซ่อนแก้วนะคะ
ต้องมาที่นี่ ใช่ อืมนั่นแหละเออ
สวยค่ะลองแพนกล้องไปดูสิคะว่าสวยมากเลย
โอเคนะครับก็คือนั่นก็คือทั้งหมดของที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะฮะคลิปนี้มันอาจจะงงงงงงวยคือเป็นคลิปที่ไม่ได้ตั้งใจจะแบบจะมาจริงๆอะไรเนี่ยแต่ด้วยแบบว่าเอออากาศมันหนาวก็นัดแค่กันห้านาทีก็ขึ้นกันมาเลยอะไรอย่างเนี้ยฮะเออ แต่ว่ามันก็เป็นพื้นที่ที่แบบว่าเรามาเที่ยวกันดูได้นะฮะสำหรับคลิปหน้าจะไปเจอที่ไหน คลิปนี้ไปก่อนวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย